สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำต่อจาก EP 15 นะครับ เป็นลายเดียวกันแต่ว่าใช้เม็ดหิน กับกะลามะพร้าวสีดำ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ ถ้าเกิดว่าเราใช้หินที่มันเป็นโทนสีที่มันสว่าง เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลก็ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นรูปปัดไม้ก็ได้ อันนี้ 6 มิล ลูกปัดหินสีสีดำ 6 มิล กะลามะพร้าว 8 มิล หินสี วันนี้เราใช้เป็นอาเกตสีน้ำตาลเข้ม อันนี้อยู่ที่ 10 มิล เชือกเส้นกลาง ตัดยาวประมาณ 48 นิ้วครับ พับครึ่ง พับครึ่งแล้วก็เอาตัวสลิงนำร่องไปหรือว่าจะใช้เป็นเอ็นเส้นเล็กๆก็ได้ครับ สลิงอย่างเงี้ย หรือเอ็นเส้นเล็กๆสอดไปแล้วก็ร้อยหินเข้าไป เราใช้ 6 มิล แล้วก็กะลา 8 มิล 2 เมตร แล้วก็หิน 10 มิล กะลา 8 มิล 2 เมตร หิน 10 มิล กะลา 8 มิล 2 เมตร หิน 10 มิล กะลา 8 มิล 2 เมตร แล้วก็จบที่ 6 มิลเชือกเส้นถัก ตัดความยาวประมาณอยู่ที่ 56 นะครับ อันนี้คือเผื่อไว้ถ้ามันยาวไปข้างหน้าถ้าเราลองทำได้เส้นหนึ่งแล้วเราถ้ามันยาวไปเราก็ลดเชือกความยาวของเชือกลงวัดจากปลายเชือกมาประมาณ 8 นิ้วนะครับ ให้ได้ประมาณ 7 นิ้วครึ่ง 8 นิ้วประมาณเนี้ย เอาไปทำตัวสไลด์ตัวทำหางมัน เส้นแกนกลางใช้เบอร์2นะครับ2เส้น หรือถ้าเบอร์3มันสามารถใส่เข้าไปในเม็ดหินกับอุปกรณ์พวกนี้ได้แล้วก็ใส่3เส้นเลย ถักลายเกลียวธรรมดาครับ ถักไปเรื่อยๆ ถักจนได้ความยาว จากเริ่มต้นจนถึงตรงเนี้ยให้ได้ประมาณ3เซนนะครับ พอได้ถึง3เซนเสร็จปุ๊บ เอาเชือกเส้น ที่อยู่ข้างหน้า กดลง แล้วตัวนี้ก็คือเอาขวาง ลูดอันนี้เข้าไป แล้วก็ต่อด้วยลายแบนครับ1ครั้ง แล้วก็ ต่อ เส้นที่อยู่ตัวนั้นเอาผ้าเข้ามา อันนี้คือเส้นที่อยู่ ข้างล่าง จับงัดขึ้น แล้วก็ ลายแบนครับ มันจะเป็นแบน2ตัวซ้อนกันเพราะมันใช้เชือก2เส้น แล้วก็ลูดกะลามะพร้าวเข้าไป แล้วก็ลูดตัวหินเข้าไป แล้วก็กะลามะพร้าว แล้วก็ตัวหิน ทำแบบนี้จนมันครบจำนวนที่เราร้อยเข้าไปครับ แล้วก็เม็ดหิน คือลายเกลียวเราจะใช้เฉพาะด้านข้างตอนเริ่มต้น ส่วนตัวที่ประกอบไม่เห็นเราจะใช้เป็นลายแบนหมดเลย แล้วก็กระลาใส่เข้าไป มาถึงกะลาอันสุดท้าย และเม็ดสุดท้ายเข้าไปครับตัว6มิล เส้นบน ครั้งเดียวนะครับ ดึงให้แน่น แล้วก็มาเส้นที่2ครั้งเดียวเหมือนกัน ดึงให้แน่น มันก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ถักลายเกลียวต่อเหมือนเดิม ถักไปเรื่อยๆจนมันได้ความยาวที่ประมาณ3เซนครับ แต่ถ้าข้อมือใหญ่มากๆก็ต้องเพิ่มจำนวน ซ้ายขวาเข้าไปนะครับ อันนี้มันจะเป็นไซส์กลางๆ ถ้าข้อมือเล็กมากๆก็ลดลง ทำไปจนถึง3เซนเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอากรรไกรตัดปลายออก ตัดเส้นบนลงไป ขวาซ้ายลงไป แล้วก็ตัดเส้นล่าง ขวาลงไปซ้ายลงไป แล้วก็จะได้มาแบบนี้ แล้วก็ไปจับแต่งเขานิดนึง หมุนเขาหน่อย คราวนี้เนี่ย เชือกมันมี2เส้นแกนกลาง เลือกเส้นใดเส้นหนึ่ง ฉีกออก เอาเล็บฉีกเข้าไป หรือใช้เข็มก็ได้ครับ ไม้ชุมฟันก็ได้ เบอร์3ปกติจะฉีกได้ เบอร์2ปกติมันจะฉีกได้3เส้น วันนี้เราฉีกออกมาแค่เส้นเดียวก็พอ แบ่งเขาออกมา โอเค พอเราฉีกได้แล้วก็ เก็บเข้าไป แล้วก็ลูบไปจนถึงปลายสุดของตัวที่เรานี่ไว้ ลูบไป อันนี้มันก็จะมาเป็น3เส้นแบบนี้ แล้วก็เราก็มาถักเปีย ถักไปเรื่อยๆจนเราได้ความยาวประมาณที่เราต้องการที่จะขมวดได้ แต่ถ้าเราถักยาวหน่อยเราก็จะขมวดง่าย ถักจนได้ความยาวที่เราต้องการแล้ว รวบเขา แล้วก็เอาไฟแช็ก รูดให้คอแบน อันนี้มันเป็นความยาวมาตรฐานประมาณเนี้ยถ้าไม่ใช่ไม้บรรทัดนะ แต่ถ้าเราต้องการสั้นกว่านี้เราก็ลดความยาวลง ขมวด2ครั้งครับ เรารูดปมให้มันสนิทกัน แล้วไปวัดอีกทีหนึ่งถ้าอันนี้คือไม่ได้ก็รูดมันขึ้นไปอีก ให้มันพอดีกัน พอได้เสร็จปุ๊บเราก็ตัดเฉียงเฉียง แล้วก็ลนไป แล้วก็ไปตัดเชือกเบอร์2มาอีกเส้นหนึ่งความยาวประมาณ12นิ้วครับ ก่อนเราจะทำสไลด์เราก็แต่งเขานิดนึง แล้วก็มาหมุนขอบ ปุ๊บแล้วก็ทำสไลด์ ลายเกลียวปกติธรรมดาครับ ตีเกลียวไปเรื่อยๆมันจะประมาณสัก 10-12 ครั้งครับ 3 4 5 ก็ 6 7 8 9 10 11อย่าให้หลวมมากนะครับ เพราะถ้าเราปล่อยน้ำหนักมือเบาเกินไปตัวสไลด์มัน จะหลวม แล้วก็ตัด ก็ลนไป ทีละข้าง กลับมาอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ลองรูดเขาดู สักรอบสองรอบครับ ข้างล่างแล้วก็หมุนกันนิดนึง โอเค แล้วเสร็จแล้วก็เอาไฟจี้ตรงนี้นึง ส่วนของตัวสายพวกนี้ใช้ไดร์เป่าผมเป่าก็ได้ครับมันจะขึ้นทรงได้สวย วันนี้เราใช้เป็นอาเกต สีน้ำตาลเข้มเกือบจะเป็นสีดำ วงแหวนจะเป็นสีออกขาวๆกับกะลามะพร้าวสีดำ ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ